ด้วยสัจจะที่ฉันปฏิญาณให้ไปฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
เรียนคณะกรรมการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ท่านประธานกรรมการ ท่านผู้อำนวยการชิราวุธคำตันบุญ ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดจุมพลวรพจน์อุปถัมภ์ ท่านผู้ทรงคุณวุฒิจากภายนอกสถานศึกษา ท่านกิรติชาดาเมก ศึกษานิเทศชำนาญการพิเศษ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาขอนแก่นเขต 3 คุณครูพี่เลี้ยง คุณครูพลรัตน์ขำโพ ครูวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนวัดจุมพลวรพจน์อุปถัมภ์ และผู้รับชมการประเมินทุกท่านค่ะ ดิฉันนางสาวเปรมฤดีช่วยนา มีชื่อเล่นว่าอุ้ม ขออนุญาตแนะนำข้อมูลส่วนตัวดังนี้ค่ะ อายุณปัจจุบัน 36 ปี เกิดวันที่ 16 มิถุนายน พุทธศักราช 2529 เป็นบุตรของคุณพ่อหนูจีน คุณแม่ศศิสมช่วยนาค่ะ ประวัติการศึกษา สำเร็จการศึกษาระดับประถมศึกษา จากโรงเรียนบ้านโสกน้ำขาว สำเร็จการศึกษาระดับมัธยมศึกษา จากโรงเรียนเมืองพลพิทยาคม สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี จากคณะรัฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยรามคำแหง ประกาศนียบัตรบัณฑิตวิชาชีพครู จากวิทยาลัยบัณฑิตเอเชีย ประสบการณ์วิชาชีพ ฝึกประสบการณ์วิชาชีพ ณ โรงเรียนวัดจุมพลวรพจน์อุปถัมภ์ และโรงเรียนบ้านโศกน้ำขาว ได้รับการบรรจุแต่งตั้งในตำแหน่งครูผู้ช่วย ณ โรงเรียนวัดจุมพลวรพจน์อุปถัมภ์ เมื่อวันที่ 1 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2565 งานด้านการสอน วิชาสังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 วิชาประวัติศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 วิชาหน้าที่พลเมือง บูรณาการต่อต้านการทุจริต ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 กิจกรรมเพิ่มความรู้ สอนเสริม ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 กิจกรรมแนะแนว กิจกรรมนักเรียน ลูกเสือเนตรนารี กิจกรรมชุมนุม กิจกรรมอบรมคุณธรรมจริยธรรม งานพิเศษ ที่ปรึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ปฏิบัติหน้าที่ครูเวรสวัสดิการวันศุกร์ ปฏิบัติหน้าที่ครูเวรวันหยุดราชการเวรกลางวัน ปฏิบัติหน้าที่พิธีกรกิจกรรมต่างๆ ปฏิบัติหน้าที่ที่ปรึกษางานธุรการโรงเรียน ปฏิบัติหน้าที่งานอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย การประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้มตำแหน่งครูผู้ช่วย องค์ประกอบที่ 1 การปฏิบัติตน ด้านที่ 1 วินัยและการรักษาวินัย ดิฉันได้ปฏิบัติตนตามข้อปฏิบัติของข้าราชการ โดยการศึกษาทำความเข้าใจเรื่องวินัยและการรักษาวินัย ปฏิบัติตนตามความถูกต้อง เหมาะสม ตามกาลเทศะ เลือกใช้คำพูดและการสื่อสารให้เหมาะสมกับสถานการณ์ แสดงออกทางด้านอารมณ์ กิริยาท่าทางต่อผู้บังคับบัญชา เพื่อนร่วมงาน ผู้เรียน และผู้ปกครอง รวมทั้งบุคคลอื่นๆได้อย่างเหมาะสม อ่อนน้อมถ่อมตน ปฏิบัติตามคำสั่งของผู้บังคับบัญชา และปฏิบัติตามกฎระเบียบ แบบแผน หลักเกณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับความเป็นครู ด้านที่ 2 คุณธรรมจริยธรรม ดิฉันได้ปฏิบัติตนตามหลักศาสนาที่นับถืออย่างเคร่งครัด ได้เข้าร่วม ส่งเสริม สนับสนุน ศาสนกิจของศาสนาที่นับถืออย่างสม่ำเสมอ ตระหนักถึงความสำคัญของจารีตประเพณี วัฒนธรรมของท้องถิ่น หรือชุมชน ตลอดจนวัฒนธรรมของชาติ น้อมนำคำสอนมาประยุกต์ใช้ในการอบรมผู้เรียน ปลูกฝังความมีคุณธรรม จริยธรรม เป็นแบบอย่างความมีน้ำใจ เห็นอกเห็นใจ และมีความเมตตากรุณาต่อผู้อื่น ด้านที่ 3 จรรยาบรรณวิชาชีพ ดิฉันได้พัฒนาวิชาชีพและบุคลิกภาพอย่างต่อเนื่อง โดยติดตามความเปลี่ยนแปลง ด้านวิทยาการ เศรษฐกิจ สังคมปัจจุบัน เพื่อนำมาพัฒนาความรู้ ความสามารถของผู้เรียน ให้บริการผู้เรียนทุกคน ด้วยความเสมอภาค และส่งเสริมกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับวิชาชีพอย่างสม่ำเสมอ ตลอดจนไม่อาศัยวิชาชีพแสวงหาผลประโยชน์ที่ไม่ถูกต้อง อันจะนำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงในการพัฒนาให้กับผู้เรียน โรงเรียน หรือชุมชนต่อไป ด้านที่ 4 การดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ดิฉันเห็นถึงประโยชน์ของหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง จึงได้น้อมนำเอาหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ในชีวิตประจำวัน เพื่อความผาสุกของตนเองในปัจจุบันและอนาคต ดิฉันได้นำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาสอดแทรกในการเรียนการสอน เพื่อให้นักเรียนนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน ด้านที่ 5 จิตวิญญาณความเป็นครู ดิฉันปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย อย่างเต็มความสามารถ มุ่งมั่น ทุ่มเทในการทำงาน เข้าสอนตรงและเต็มเวลา เอาใจใส่ต่อการสอน เสียสละแรงกาย เวลา และทุนทรัพย์ส่วนตัว เพื่อพัฒนาการเรียนการสอน มีการเตรียมการสอนล่วงหน้า ปรับปรุงและพัฒนาสื่อการเรียนการสอนอยู่เสมอ นอกเหนือจากการสอนวิชาการ ดิฉันยังอบรมและปลูกฝังค่านิยม คุณธรรม จริยธรรม โดยมุ่งหวังให้ผู้เรียนเป็นผู้ที่ทั้งเก่งและดีควบคู่กัน ด้านที่ 6 จิตสำนึกความรับผิดชอบในวิชาชีพครู ดิฉันประพฤติตนอยู่ในระเบียบวินัย เป็นแบบอย่างที่ดี ปกป้องศักดิ์ศรีของวิชาชีพ ไม่ใช้อำนาจหน้าที่ รวมทั้งความสามารถในการเป็นผู้นำทางความคิด ในการชักจูงหรือปลูกฝังค่านิยม เจตคติที่ไม่เหมาะสมแก่ผู้เรียน มีความยุติธรรม และความเสมอภาค เท่าเทียมต่อผู้เรียนทุกคน เห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวมเป็นสำคัญ องค์ประกอบที่ 2 การปฏิบัติงาน ด้านที่ 1 การจัดการเรียนการสอน ดิฉันได้วิเคราะห์มาตรฐานการเรียนรู้ และตัวชี้วัดหลักสูตร การศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยออกแบบการจัดการเรียนรู้ โดยยึดผู้เรียนเป็นสำคัญ และอาศัยกระบวนการเรียนรู้ที่หลากหลาย กระบวนการเรียนรู้ที่จำเป็นต่อผู้เรียน เช่นกระบวนการเรียนรู้แบบบูรณาการ การเรียนรู้จากประสบการณ์จริง กระบวนการปฏิบัติลงมือทำจริง และได้ใช้สื่อการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับเนื้อหาการเรียน ด้านที่ 2 การบริหารจัดการชั้นเรียน ดิฉันและครูที่ปรึกษา ร่วมกันศึกษาและรวบรวมข้อมูลผู้เรียนเป็นรายบุคคล เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาตามระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ดิฉันได้จัดบรรยากาศการเรียนการสอนแบบประชาธิปไตย เคารพสิทธิและเสรีภาพในการแสดงออกของผู้เรียนอย่างสร้างสรรค์ ไม่เบียดเบียนผู้อื่น มีการพัฒนาปรับปรุงบรรยากาศห้องเรียน เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ของผู้เรียนอยู่เสมอ ด้านที่ 3 การพัฒนาตนเอง ดิฉันมีการศึกษาหาความรู้ด้วยตนเอง จากแหล่งเรียนรู้ที่เหมาะสมอยู่เสมอ ทั้งเทคโนโลยี และรูปแบบการสอนใหม่ๆ แลกเปลี่ยนการเรียนรู้กับครู ทั้งในและนอกโรงเรียน เพื่อพัฒนาวิชาชีพ มีส่วนร่วมหาแนวทางแก้ไขปัญหาต่างๆ กับคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา ด้านที่ 4 การทำงานเป็นทีม ดิฉันมีความเข้าใจในการทำงานร่วมกับผู้อื่น ยินดี และเต็มใจให้ความช่วยเหลือในการทำงาน หรือกิจกรรมใดๆ ให้บรรลุตามจุดประสงค์ที่สถานศึกษาวางไว้ ด้านที่ 5 งานกิจกรรมตามภารกิจบริหารงานของสถานศึกษา ได้ปฏิบัติตามภาระงานที่ได้รับมอบหมาย ศึกษาและปรับตัว และมีความกระตือรือร้นในงานที่ได้รับมอบหมาย เพื่อให้งานเหล่านั้นสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี ด้านที่ 6 การใช้ภาษาและเทคโนโลยี ดิฉันให้ความสำคัญเกี่ยวกับเทคโนโลยี และนำเทคโนโลยีมาใช้ในการจัดการเรียนการสอน เช่นสื่อมัลติมีเดีย สื่อการสอน สื่อการเรียนรู้จากแหล่งเรียนรู้ต่างๆ ซึ่งจะช่วยให้การเรียนการสอนเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ ผู้เรียนสามารถทำความเข้าใจ เห็นภาพได้ชัดเจน และสามารถศึกษาได้อย่างรวดเร็ว ขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการที่ให้เกียรติในการประเมินในครั้งนี้ และขอขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่ ครอบครัว ทุกท่านที่มีส่วนเกี่ยวข้องที่ช่วยให้งานในครั้งนี้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี สุดท้ายนี้ ดิฉันจะพยายามพัฒนาตนเองให้เข้าใกล้กับคำว่า ครูมืออาชีพให้ได้มากที่สุด ขอขอบพระคุณค่ะ
ดวงตะวันลับลาจากฟ้ากว้างเส้นทางมีไกลจากความฝัน แห่งใดครูก็กล้าฝ่าฟันอุดมการณ์นั้นยังตั้งมั่นในใจ จะกี่เขากี่ทางที่ยังผ่าน กี่ลำทางกี่ดอยไม่เคยถอย แบกรักฝากไว้ให้เด็กน้อยที่ยังรอคอยครูของแผ่นดิน ลมร้อนลมหนาวมาเยือนจะสักกี่เดือนหรือสักกี่ปี คุณครูยังทำหน้าที่เป็นครูคนดีครูของแผ่นดิน